สิ่งที่เขาสงสัยในตัวคุณคืออะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน The High Priestess นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือดาบนะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สี่ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็สามดาบ พลังงานของคนธาตุลม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุไฟนะคะ ที่ขึ้นมา เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ลึกลับซับซ้อน อ่านใจคาดเดาอารมณ์ค่อนข้างยากนะคะ มีการตามมองตามส่อง มีความเจ็บปวดเสียใจ มีความเหงา มีความเศร้า แล้วก็มีการรอคอย หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ มีคนที่อยู่ในใจอยู่แล้ว คนที่คุณลืมไม่ลงนะคะ คนที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจแล้วก็ยังคงรอคอยเขา อยากรู้ว่าเขาเป็นยังไงนะคะ ตามมองตามส่องเขา แต่ไม่ทักไปหาเขานะคะ ตามมองตามส่องเงียบๆ คิดถึงอยู่ในมุมของตัวเอง ไม่บอกออกไป ไม่แสดงออกไป แต่ว่ารอคอยการติดต่อจากเขาอยู่นะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ว่าเขาจะเป็นใคร คนที่อยู่ในหัวใจของคุณนะคะ เขาจะเป็นใครนะคะ คนที่อยู่ในหัวใจของคุณ หรือว่าคนที่สงสัยในตัวคุณ เขาจะเป็นใคร ห้าไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สองถ้วย พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เจ็ดดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ แล้วก็หกเหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุน้ำ คนธาตุลม คนธาตุดิน มาครบทั้งสี่ธาตุนะคะ ต่างคนต่างเก็บ ต่างคนต่างซ่อน คุณมี The High Priestess เขามีเจ็ดดาบนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกที่มีต่อกันไว้นะคะ มีการทะเลาะกันด้วย มีความไม่เข้าใจกันด้วย แล้วก็อยากขอโทษ อยากขอโอกาส อยากขออภัย รู้สึกผิดนะคะ ยังคงรัก อยากเดินทางมาหา อยากติดต่อมา แต่ว่าอาจจะมีความไม่กล้านะคะ ก็เลยเก็บซ่อนความรู้สึกเอาไว้ คนหนึ่งก็ไม่กล้า คนหนึ่งก็ไม่ทักก่อนนะคะ ต่างคนต่างรอคอยกันและกัน พลังงานของเขาความรู้สึกที่มีต่อคุณนะคะ มีความเสียใจนะคะ มีความรู้สึกผิดแล้วก็มีความรัก มีความหวังดี มีความจริงใจนะคะ อยากทำบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นคนทางไกลด้วยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมา ส่วนพลังงานของคุณมีการเจ็บปวดเสียใจ มีความเหงาความเศร้า แต่ก็ยังคงรอคอย ต่างคนต่างรอคอยกันและกันนะคะ เรามาดูกันต่อว่าเขาสงสัยอะไรในตัวคุณนะคะ คนคนนี้เขาสงสัยอะไรในตัวคุณนะคะ ต่างคนต่างสงสัยในกันและกันมากกว่านะคะ พลังงานที่ขึ้นมา ความเจ็บปวดความเสียใจนะคะ จมอยู่กับปัญหากับอุปสรรคนะคะ คุณยังคงเจ็บปวดกับเรื่องราวที่ผ่านมาไหมนะคะ คุณยังโกรธยังเกลียดเขาไหม คุณให้อภัยเขาหรือยังนะคะ น่าจะต่างคนต่างอยู่ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเหมือนกับ เขาส่องคุณไม่ได้ โลกส่วนตัวของคุณ กำแพงของคุณสูงมากๆ มากจนเขาคาดเดาไม่ถูกว่าตอนนี้คุณรู้สึกยังไงนั่นเองนะคะ ได้แต่เฝ้ารอเฝ้าคอยนะคะ แอบมองคุณอยู่ไกลๆ หรือว่า ห่วงคุณอยู่ไกลๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ สถานการณ์อยากให้บางสิ่งบางอย่างชัดขึ้นเคลียร์ขึ้นมากกว่านี้ หรือว่าเขาสามารถติดตามดูเรื่องราวของคุณได้บ้าง พลังงานของเขาที่ขึ้นมาเหมือนกับตอนนี้ คุณมีแต่ความลับ หรือว่าเขาติดต่อคุณไม่ได้ เขาส่องคุณไม่ได้ เขาไม่รู้เลยว่าคุณเป็นยังไงบ้าง คุณรู้สึกยังไงบ้างในตอนนี้ คุณยังเจ็บปวดกับเรื่องราวที่ผ่านมาไหม คุณเป็นยังไงบ้าง ยังโกรธยังเกลียดเขาไหม เขามองหาคุณไม่เจอเลยนั่นเอง ได้แต่เฝ้ารอเฝ้าคอยคุณอยู่ไกลๆ เป็นห่วงคุณอยู่ไกลๆ มีแต่การรอคอย มีแต่ความสงสัยที่เกิดขึ้นในหัวใจของเขานะคะ หากว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณก่อนหน้านี้มีปัญหามีประเด็นนะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบนะคะ เก็บเงียบทั้งคู่นะคะ พลังงานของคุณก็ตามมองตามส่องเขาอยากรู้ว่าเขาเป็นยังไง ตัวเขาเองก็ตามมองตามส่องคุณเช่นกัน แต่เหมือนว่าเขาจะส่องคุณไม่ได้ หรือว่าไม่รับรู้เรื่องราวของคุณเลยว่าคุณเป็นยังไงนะคะ สิ่งที่เขาสงสัยก็คือตอนนี้คุณเป็นยังไงนั่นเอง คุณรู้สึกยังไงบ้าง ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้าง ความรู้สึกของคุณในตอนนี้ที่มีต่อเขาเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ได้แต่แอบห่วงคุณอยู่ไกลๆ แต่ไม่สามารถรับรู้เรื่องราวของคุณได้เลยนั่นเองนะคะ